หลังจากที่ชาวบ้านในตำบลโนนก่อจังหวัดอุบลราชธานีกลุ่มหนึ่ง กล้าลุกขึ้นมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมในกรณีที่ถูกขับไล่ออกจากที่ดินทำกินของตนเอง ซึ่งทำให้ไร้ที่ทำกินเลี้ยงครอบครัวตัวเองมานานกว่า ยี่สิบ ปี ด้วยสาเหตุที่ว่าชาวบ้านกลุ่มนี้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ในช่วงที่เจ้าหน้าที่มีการสำรวจว่าที่ดินแปลงไหนได้ทำกินอยู่ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตามมติคณะรัฐมนตรี สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงถูกยึดที่ดินไปเป็นของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบนทริศยอดมน และไม่สามารถเข้าไปทำกินได้จนถึงปัจจุบัน หากถึงมีการฝ่าฝืนอาจถูกจับกุมดำเนินคดีได้ รวมถึงมีชาวบ้านอีกจำนวนมาก ถูกเจ้าหน้าที่รัฐออกคำสั่งให้ออกจากที่ดินและดำเนินการตัดทำลายต้นยางพารา ทำให้บางรายถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัวไร้ที่หาเลี้ยงครอบครัว
คือยังเป็นสองมาตรฐานอยู่ครับ คือพื้นที่ของผมนี่มันเป็นเขตในป่า อ่า ป่าสงวนแห่งชาติก็จริงครับ แต่ว่าหันยังมีผู้อยู่ใน ยางผมน่ะปลูกยางพารามา ก็ประมาณสิบกว่าปี แต่ว่าก็ยังทำกินทำประโยชน์มาก่อนตั้งแต่ในพื้นที่สีแดง เขาว่าเป็นยางเป็นราคาผมก็ได้มาปลูก ผมบ่ได้รับความเป็นธรรม อยากให้สะท้อนถึง ท่านนายกรัฐมนตรี คือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ส่งหน่วยงานราชการส่วนกลางลงมาเบิ่งในพื้นที่นี่แน่ ผมว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่นี่ ทำแต่เรื่องรายงานส่งผู้บังคับบัญชา มันก็มีแต่เรื่องดีๆ อยากให้เจ้าหน้าที่ หน่วยงานส่วนกลางน่ะมาเบิ่งพื้นที่จริงๆ ว่ามันเป็นจังไหนประชาชน ใส่หาว่าท่านนายกว่า เราจะเดินหน้าไปด้วยกัน ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เดี๋ยวนี้คือถิ่มพวกผม เบิดเนื้อปตาดาโต สิมีอันไหนให้ลูกให้หลานในเมื่อผมเป็นคนไทยคนหนึ่ง ให้โอกาสผมยืนอยู่เมืองไทยได้บ่ครับ
แต่สิ่งที่ชาวบ้านเกิดความสงสัยว่าเหตุใดที่ดินอีกหลายแปลงไม่มีการขับไล่หรือทำลายต้นยางพารา แถมยังพบว่ามีที่ดินปริศนา ซึ่งยังหาเจ้าของไม่ได้ว่าเป็นของใคร มีการบุกรุกแผ้วถางและใช้สารเคมีทำลายต้นไม้ได้ รวมถึงยังพบว่ามีที่ดินของภรรยาเจ้าหน้าที่รัฐรายหนึ่ง ปลูกต้นยางพาราลุกล้ำไปในเขตป่ารักษาพันธุ์ แต่ไม่มีการจับกุมหรือทำลายต้นยางพาราซึ่งไม่ปฏิบัติเป็นมาตรฐานเดียวกับการดำเนินการบนที่ดินของชาวบ้าน
เขตตัวนี้ตะกี้ก็ว่ามันเป็นเขตป่าสงวนเสื่อมโทรม
อืม
ก็จังว่าได้เฮ็ดนำกันมา
อืมเฮ็ดพร้อมกัน
เฮ็ดพร้อมกันมาปีสองหก
ครับ ครับ
บ้านนี้ของเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดต่อเนื่องเอออ้าวก็บ่เป็นหยังเป็นหยังพี่น้องคือบ่เฮ็ดต่อเนื่องได้
อืม
เพิ่นปลูกป่าเพิ่นบ่เฮ็ด เป็นหยังคือเพิ่นคือปลูกป่าเพิ่นเพิ่นคือสิปลูกป่าบ่ของหัวหน้าเทพคือบ่ได้ปลูกบ่มีผู้ใดมากดดันอีหยังทั้งสิ้น
อืม อืม
แต่เพิ่นได้เฮ็ดแล้วพี่น้องได้เกิดสงสัยบัดนี้
อืม
ว่าต่อกันเป็นหยังเฮ็ดบ่ได้สินะขอเฮ็ดได้บ่
อืม อืม
ต่อเนื่องกันมานี้
สิ่งที่ชาวบ้านมีความกังวลว่าการแก้ปัญหาของเจ้าหน้าที่รัฐที่ผ่านมานั้นไม่มีความจริงใจ หรือมองว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีการเลือกปฏิบัติหลายกรณี ซึ่งยังไม่สามารถหาทางออกได้คือ หนึ่ง ที่ดินชาวบ้านถูกขับไล่ แต่ที่ดินของภรรยาเจ้าหน้าที่รัฐไม่ถูกดำเนินคดีแต่อย่างใด สอง เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ชาวบ้านขอเอกสารสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ได้ เนื่องจากที่ดินติดกับเขตรักษาพันธุ์แต่ทำไมที่ดินภรรยาเจ้าหน้าที่รัฐสามารถออกให้ได้ และ สาม ที่ดินของชาวบ้านถูกตัดทำลายต้นยางพาราและถูกจับกุม แต่พบว่าบางแปลงของนายทุนมีการบุกรุกเพิ่มขึ้น แต่ไม่มีการดำเนินการใดๆ นั่นจึงเป็นสิ่งที่ชาวบ้านคลางแคลงสงสัยมานาน ถึงแม้จะมีการร้องศูนย์ดำรงธรรมไป แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆ แต่การที่มีเจ้าหน้าที่ทหารได้รับทราบปัญหาและลงตรวจสอบข้อเท็จจริงถึงแม้จะยังไม่มีความชัดเจนใดๆออกมา แต่นั่นถือเป็นความหวังครั้งสุดท้าย ที่ชาวบ้านมีความเชื่อมั่นว่าทหารจะสามารถคลี่คลายปัญหาความเดือดร้อนที่ทับถมมานานหลายปีให้กับชาวบ้านได้ จากกรณีปัญหาที่ดินทำกินของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรม ทิ้งเวลาผ่านมาเนิ่นนานกว่า ยี่สิบ ปี แต่การที่มีเจ้าหน้าที่ทหารเข้ามารับทราบปัญหาในพื้นที่ จึงเป็นความหวังครั้งสุดท้ายที่จะได้คืนความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านในแถบนี้ ภานุภพยุทธกิจทีมข่าวภูมิภาค รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี